สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ติดตามชมช่อง Director Silapachai วันนี้ขอนำเอาบทความของคุณเปลวสีเงิน ประจำวันพฤหัสบดีที่ 28 ตุลาคม 2564 มาเล่าสู่กันฟังครับ ลาวกระทบไม้ ลาวดวงเดือน วันนี้หายหน้าจากไทยโพสต์ฉบับกระดาษ 1 วันครับ ป่วยนิดติดธุระหน่อย การพิมพ์เขาไม่คอยเลยต้องมาโหนต่องแต่งในหน้าเว็บแทน เรื่องคุยมีเยอะ ทั้งเรื่องจุฬาประเด็นพระเกี้ยว เรื่องพลังประชารัฐจัดระเบียบคณะกรรมการบริหารพรรคใหม่ เรื่องเพื่อไทยเปลี่ยนหัวจากหัวสมพงษ์เป็นหัวหมอชลน่าน แต่ผมเวียนหัวขอเก็บฟักแฟงริมรั้วกินสักมื้อละกัน เรื่องกระแสชื่นชมไม่ต้องพูดถึง อยากจะหยิกสักหนับด้วยอิจฉา ร้อยละ 99.99 สรรเสริญยกย่อง ครูบาอาจารย์ นักศึกษาม.ราชภัฏอุดรธานี และยกเป็นแบบอย่างที่ดี พูดเป็นเสียงเดียวกัน ทุกสถาบันการศึกษาเปลี่ยนจากวากรับน้อง สไตล์ร้อนไฟลวก เป็นวอนสอนใจสไตล์อุ่นโอบเอื้อแบบนี้บ้างน่าจะดี ฉะนั้นในข้อนี้หมดประเด็นที่สงสัย มาถึงประเด็นที่ผมต้องพูดวันนี้อยู่ที่คอมเมนต์แสนสุภาพจาก 3-4 ท่าน ผมอ่านแล้วก็ร้อนใจ ในเรื่องที่ท่านท้วงติงมา ประเด็นไหนที่ท้วงติง ก็อ่าน 3-4 คอมเมนต์นี้แล้วจะทราบ ประกรณ์สิริจันทการ ไม่ทราบว่าคุณเปลวจะได้อ่านที่ผมจะเขียนหรือเปล่า ผมติดตามคุณเปลวมาตลอด ชื่นชมเห็นด้วยกับความคิดอ่านในทุกๆเรื่อง ขอบคุณที่ให้ความรู้ครับ ผมอยู่ที่ US ก็ได้แต่ติดตามผ่าน Facebook ครับ แต่ถ้าอยู่ที่เมืองไทยต้องสมัครเป็นสมาชิกของไทยโพสต์แน่นอนเพื่อสนับสนุนครับ อยากจะขอเรียนว่าทำนองเพลงที่เขียนว่าเป็นเพลงลาวดวงเดือนนั้น ความจริงเป็นเพลงชื่อลาวกระทบไม้ครับทำนองที่คนส่วนมากรู้จัก แต่งโดยอาจารย์มนตรีปราโมทจากกรมศิลป์ที่ขอให้แต่งครับ ปราดพูดเพราะตอนดูคลิปแล้วฟังเหมือนทำนองเพลงยอยศพระลอเลยค่ะคุณอาเปลว เดี๋ยวคงต้องกลับไปหาฟังใหม่อีกรอบค่ะ เจรจาวรทัศน์ ปราดพูดเพราะฟังแล้วไม่ใช่ลาวดวงเดือน แต่เป็นยอยศพระลออย่างคุณว่าจริงๆ ทัศนามูลฟอง เข้าใจว่ากล่อมน้องในทำนองเพลงลาวกระทบไม้ค่ะ ชอบมากๆค่ะ ขอชื่นชม ชมแล้วชมอีกไม่รู้เบื่อ แอบน้ำตาซึมด้วยความปลื้มปิติค่ะ ขอบคุณสถาบันและคณาจารย์ที่เริ่มต้นกล่อมเกลาลูกศิษย์ด้วยความรักความเมตตาค่ะ ดีใจกับผู้ปกครองทุกท่านที่ได้ส่งบุตรหลานเข้าเรียนในสถาบันแห่งนี้ นับว่าเป็นความโชคดีของเยาวชนด้วยค่ะ เอาล่ะผมก็ขอบคุณและยินดีจริงๆอยากให้มีเช่นนี้ตลอดไปคือพบตรงไหนผมพูดผิดเขียนผิดขอให้ท่านรีบท้วงรีบบอกเถอะ ผิดคือยาพิษ ทิ้งไว้เหมือนแพร่ยาพิษ ท่านก็อาจจะผิดด้วย ในข้อหาสมคบรู้แล้วอุบนิ่งเฉยยาวเล่นนะ ที่ไม่ยาวคือการเขียนผิดให้ข้อมูลผิดแล้วไม่แก้ไขถือเป็นบาปมหันต์อีกล้านล้านเรื่องครับรวมทั้งเรื่องเพลงเรื่องดนตรีด้วย ผมไม่มีความรู้เลย เขาบอกว่าลาวดวงเดือนผมก็ดวงเดือนตามตอนฟังคลิปรู้อย่างเดียวทำนองเหมือนเพลงบ้านน้องพร ที่เคยฮิตกว่า10 ปีก่อนประมาณนั้น ก็เลยลาวดวงเดือนไปด้วยเป็นตุเป็นตะ เมื่อผู้รู้ขนาดอยู่สหรัฐท่านยังรู้แต่ผมเนี่ยไม่รู้แต่ทำเป็นรู้น่าอายมากซ้ำการท้วงติงท่านใช้ภาษาแบบเกรงอกเกรงใจและให้เกียรติยิ่งทำให้ผมละอายยิ่งขึ้น ที่อวดรู้แบบผิดๆซึ่งจะนิ่งเฉยไม่ได้เลย ทุกท่านก็เช่นกัน ติงในข้อผิดพลาดมาแบบเมตตาจริงๆผมจึงต้องรีบไปค้นตามลายแทงที่ท่านบอก ก็เป็นเช่นนั้นจริงๆ เป็นทำนองเพลงลาวกระทบไม้ที่อาจารย์มนตรีตราโมทแต่งไม่ใช่ทำนองเพลงลาวดวงเดือนอย่างที่ผมเขียนไป ไม่แก้ตัวแต่ขอแก้ไขนำความเป็นมาของลาวกระทบไม้มาให้ดูและฟังกันดังนี้ รำกระทบไม้เป็นการละเล่นพื้นเมืองของชาวจังหวัดสุรินทร์เดิมเรียกว่าเต้นสาก ประเทศไทยมีอาชีพทางกสิกรรมมาช้านานการทำนาผลิตข้าวเป็นอาหารหลักของคนไทยและทำรายได้เป็นสินค้าออกให้แก่ประเทศไทยอย่างมากมาย ชีวิตประจำวันของคนไทยส่วนใหญ่จึงคลุกคลีอยู่กับการทำนาเริ่มต้นตั้งแต่หว่านไถดำและเก็บเกี่ยวเป็นต้น ด้วยนิสัยรักสนุกหลังจากเลิกงานจำนำสากตำข้าวมากระทบกันเป็นเครื่องประกอบจังหวะพร้อมกับมีการละเล่นให้เข้ากับจังหวะ แต่เดิมคงเป็นจังหวะตำข้าวในลักษณะยืนตำสองคน ต่อมาจึงลากไม้สากมาวางตามยาวมีคนจับปลายสากหัวท้ายข้างละคน พร้อมทั้งใช้ไม้หมอนรองเคาะเป็นจังหวะ ภายหลังกรมศิลปากรได้ศึกษาการละเล่นชนิดนี้และนำมาปรับปรุงจัดระเบียบแบบแผนเรียงลำดับท่ารำขึ้นโดยไม่ทิ้งเขาแบบแผนเดิม และได้นำออกแสดงเป็นครั้งแรกเมื่อพ.ศ. 2500 เนื่องในงานแลกเปลี่ยนศิลปวัฒนธรรมกับราชอาณาจักรลาวในการปรับปรุงครั้งนั้น เนื่องจากบทร้องของเก่าไม่เหมาะสมที่จะรำได้สวยงาม กรมศิลปากรจึงได้ขอให้อาจารย์มนตรีตราโมทแต่งบทร้องและท่านผู้หญิงหม่อมแผ้วสนิทวงศ์เสนีเป็นผู้ประดิษฐ์ท่ารำขึ้นขอบคุณที่มาของข้อมูลบ้านมหา .com อ่านเฉยๆโดยตาไม่ได้ดูหูไม่ได้ฟังลาวกระทบไม้อาจจินตนาการเปรียบเทียบกับที่นักศึกษาม.ราชภัฏอุดรธานีขับขานในงานรับน้องใหม่ไม่กระจ่างใจ ฉะนั้นเปิดดูคลิปลาวกระทบไม้ของแท้เขาด้วย ส่วนเนื้อร้องที่อาจารย์มนตรีตราโมทแต่งนั้น ผมลอกมาจากลาวกระทบไม้ bloggang.com ตามนี้ ลาวกระทบไม้เนื้อเพลงลาวกระทบไม้เนื้อร้องมนตรีตราโมท แสงรัชนี ส่องสีนวล ลา ลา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  ชื่นใจชวนยั่วยวนใจชมอภิรมเริงใจ เคล้าคู่เคียงไป ฟ้อนกลายร่ายรำลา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 หนุ่มวอนกลอนกล่าวว่าวสาววานช่ำจันงามยามค่ำเป็นสายนำดวงใจ ยามเดือนลอยเด่นเหมือนดังเป็นใจให้สาวหนุ่มพรอดกัน กรีดกลายร่ายรำสำเริงรือ แสนชื่นชอบเชิงเริงรำทำกลางกันลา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  สับ เปลี่ยนเวียนผัน กันสำราญ ร่ายรำท่ามกลางแสงเดือน เด่นลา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  เยือกเย็นน้ำค้างช่างซาบซาน สาวรำนำหนุ่ม ชุ่มชื่นบานต่างสุขสารแสนงามยามค่ำคืน เป็นยังไงบ้างครับท่านผู้ชม ผมพยายามที่จะนำเนื้อร้องของเพลงลาวกระทบไม้มาขับร้องให้กับท่านผู้ชมทุกท่านได้รับฟังกันครับคงหมดประเด็นคุยเท่านี้ลาวกระทบไม้สนุกสนานบานชื่นส่วนลาวดวงเดือนโศกซึ้งคะนึงหาฉะนั้นวันนี้ผมก็ โอ้ว่าดึกแล้วหนอสาวรำนำหนุ่มชุ่มชื่นบาน ค่อยขอลากลับบ้านก่อนเอ่ย ศิลปชัยเดลี่ เรามีเรื่องราวดีๆมาเล่าสู่กันฟังทุกวันสวัสดีครับ